ไสยศาสตร์คนเรานั้นเข้าใจผิดกันไปใหญ่โตเห็นพระมีฤทธิ์นิดๆหน่อยๆเสกพระขลังยิงไม่เข้าฟันไม่ออกก็นึกว่าท่านต้องสำเร็จเป็นพระอรหันต์กันไปนู่นแล้ว พวกเรียนคาถาเวทมนต์ไสยศาสตร์นี้ตายไปไม่ได้ไปเป็นเกิดเป็นเทวดาอะไรหรอกแต่ต้องไปเกิดเป็นผีใหญ่ มหิทธิกาเปรต ทั้งหมดโดยเฉพาะอย่างยิ่งเกจิดังๆที่เล่นมนต์ไสยศาสตร์ที่มีชื่อเสียงมากๆนั้นตายแล้วไปเป็นผีใหญ่แทบทั้งสิ้น ก็บรรดามนต์ขลังหรือเครื่องรางที่อาจารย์ไสยศาสตร์นี้ทำไว้มันขลังเพราะพวกอาจารย์ไสยศาสตร์ที่ตายไปเป็นผีใหญ่มหิทธิกาเปรตนี้เขาก็มีฤทธิ์เหมือนกันเมื่อคนที่มีของขลังที่ทำเอาไว้มีอันตรายเขาก็จะส่งฤทธิ์มาช่วยให้เหนียวบ้างคงกระพันบ้างไปตามเรื่องนั่นเอง โอวาทธรรม พระราชสังวรยานหลวงพ่อพุธ วัดคลองนาวัดป่าชินรังสีอำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเทรา